เขาว่าสั่น
มันสิบ่เน่าติ
สวัสดีครับ
บ่ขนลงแล้ว
พี่น้อง บ้านเฮาครับหนุ่มกอล์ฟ พาแซ่บ
อืม
ได้ต้มปลาโดใหญ่ครับ ตัวนี้ก็โลกกว่าครับพี่น้อง ต้มมันฮ้อนเลย นะ เพิ่นละ ก็สิชุ่มหลายเนาะชนทางผมปลาโด
มันเน่ามันบีบ
ปลาโด
แม่นบ่สม
อืม
มันไม่ได้สายอยู่
เอาน้ำมันบ่
เน่ามันบีบใส่ต้มอืม
อยู่อยู่ห้วยกับหลาย
หน้าในตู้มันบีบใส่ต้ม จับหัวมันแบบนี้
อืมยัง
มันเรียกหกหัวเท่านั้นอืม
ถ้าก็ไปอาจารย์สายันอยู่จ้ะ
อืม
เออต้องเหลือหาเหมือนกัน ถ้าใส่ว่าจะกิน
พอดีแล้วก็ได้กินบ้านเราพอดี
ที่
อืม
เจ้าเห็นเล่าอยู่ติ
ก่อนมาจากว่าคือหมดแล้วก็จังเอาขึ้นมา
ที่
นี่หมูไปเลี้ยงเขาอีก หมูลาม
อืม เจ้า
อืมอืม เขาทำทาคู เอานี้ไป เขาเลยซื้อเนี่ยมาก้อย
เออ
บักลาเร็วโอนบักอันแขนเนาะ เจ้าสิก้อยเนี่ยก็นะครับโอ้ยเขาก็จะเป็นอย่างเขาเฮ็ดอะ เขาแดงของง่ายเขา เตือนไหนอาจารย์สายันซื้อเนี่ยมา
เจ้
เนี่ยอยู่ข้างวัดโพ
อืมเอา เขาร้องแล้วแล้วหัวตะมา
บ้านเราอยู่หั่น
เอาหัวตะมาเจ
เราไป อันนี้หลานเรา
เขาไปรับหลานแล้ว
อืม ครับส่งหลานเรา
เจ
ก็มีมีอยู่เสียงเดียวอย่างอยู่ขางโทเลย มันเพียงคนละ
มาละ เขาอยู่เจ้าไปเจ้าเจ้าก็เลย
เดี๋ยวไม่ได้เลย
อืม
เอาให้เรา
อืม
อืมเออ เอาไข่แม่นี่ตาปะไข่
อืม
ไข่ตาไข่ทอด
ว่า
กินเลยกินน้ำกัน อืม เออถ้าแพ้มันคือสิคักเนาะ ถ้าสักกิน โอ๊ยยุ่ง
เรื่องไหนบ่ เอาข้าก็ช่วยใช้ได้หลายที่ตา
มันก็แตก อืม น้ำมันเพิ่นก็แซ่บเพิ่นล่ะ
อืม
เป็นอะไรให้
ไม่เผ็ดเนาะ
จ้ะ
อันนี้เผ็ดในกิน
มึงเพจบ่ว่าอันนี้ลงมาลงมาสิคือว่ากัน
ถามอยู่
อืม เริ่มนี้ลงไปรุ่นแต่
บ่เกี่ยวกับน้ำปังแม่น
ก็ลงไปในเบ็ด
มีตัวตัวอื่นที่หลัง
เดี๋ยว
อืม
มันนี่มีก็ลงไปก่อน
อืม แล้วเฮาก็ต้มต้มอยู่พุ่นน่ะ
ตอนต้มดูหน้า
อืม
หน้ามันจะตาม
อืม มันว่าบักน้องภูมิ มันมักกินข้าวต้ม มันบ่มักกินข้าว เพิ่นว่า
อร่อยห้างวัวเมื่อระหว่างข้างมาแล้วเจอ จ้ะ ก็โทรเอิ้นเพิ่นเพิ่นว่า จังหาขาแล้วสิลงไป สูบลูกสูบน้ำอยู่ วางเพิ่นว่าซั่นเขาสอนให้ฟังเลย
บักฉันก็บ่ไปนะ
แล้วสอนให้ฟังเด้ เพราะว่า ก็แต่งหัวเขาแล้วแหมเก้เขาตักบ่ทันได้แกงเจ้าคือบ่ว่าจั่งใดว่าซั่นเอ้า
อืม
อ๋อเขาสูบน้ำอ่าฮะ เออกันมาเสร็จแล้วบ่ไปดอกกันลูกแล้วสูบน้ำค่ะขอไว้วางเจ้
จะเล่าละ
บ่ไปเฮาก็ไปเฮาก็บ่ได้ไปหยังเขาละพาไปไหว้พระทำบุญทำกุศลไหว้พระไหว้เจ้าไปซั้นล่ะ หลังจากขี่มันก็ขับรถพาไป วัดหม้องใดมันก็พาแวะวัดนี้แล้วก็มา
อืม
นั่นน่ะ อ้าเจ้ข้อยยอมรับค่ะว่าเอ้ยไป มันใกล้ตัวนั้นข้อยยังขี่ไปพู้นฮอดพู้นตั่ว ขับไป
ตักหัวนกกินนาย
อืม
หัว
หัวกันเนี่ยเอาแต่หัวตรง
อืมไปตักเอากิน
ข้างอ่ะ เดี๋ยว
ต้มให้กินเนื้อ
กินข้าวเหนียวเบิดกันมันหลายอยู่ส่วนข้าง
อืม
ส่วนข้างปลาโดมันเบิดก่อน
กันกินส้มกินแตะส้ม <laughs> มันพอดีก่อย
นะ มันต้องกินส้ม
อืม
มันต้องส้ม
อืม
ไป
เราก็ อันหน้าบ่ได้ ถ้าได้เฮ็ดเวียกอยู่ทางในเฮ็ดมา
ผู้ใด
เลยเลยเอาอันผมเอาเดี๋ยวอันดอกอันนั้นของยายต้อยดอก ไหนไหนไหนเอาไว้อยู่ทางหลังแก้ว อยู่ล่างสูงๆอ่ะ ข้ามแก้วแล้ว เพื่อที่ไปเฮียนแล้วพ่อสิไปเฮียนเด้อได้เห็นซื้อ ของอยู่อัน เฮียนอัน ยายลำอยู่ก็เลยจอดรถเพิ่นบอกหน้าอยู่หันเด้อ
น่ากิน
แล้วกินกับอันกระต่ายได้เอาไปกวาดน้ำกินนะเถอะ น้ำน้ำใส่มา ก็ให้เถอะ
เอาผ้าห่องนั่นเฒ่า ผ้าอยู่หั้นล่ะ ผ้าอยู่หั้นล่ะผ้าข้อย อั่น เอาเสื้อผืนนั้นอยู่หั้นล่ะ รองโลด
โอ้ย เอาเจ้า อ้าวอยู่มันอยู่นี่อยู่อยู่มันกิน
กินคือเก่าตา มื้อคืน
ตั้งตาเด้อ
มื้อคืนนั่นมีแต่บักไข่มุกมากิน
ตั้งแล้ว
ไข่มุกเลยกินอยู่ซั้นนั่นล่ะ
ตัวได้กินก็กินตัวได้บ่กินก็บ่กินนะ
อืม อันซ้อมมือมีแต่บักไข่มุกกิน อีหลงมันบ่กิน
ได้บ่กินก็ไปกิน เจ้าของเอาเจ้าของมันอั่นเฮ็ดอาหารให้กินดีเด้อไปกินโลด
โอ้ แม่งเหยียบถึงบักกะจิกยัง โอ้
อิหยังล่ะเฒ่า
เหยียบถึงบักกะจิก
ผู้เฒ่าเพิ่นก็กินข้าวกับบักมี่ล่ะ โอ้ย
ที่ถอยไปยังไงละ
อืม
ถอยให้มันหลายอย่างนี้ มันเละ เปียกมันเปียหรอก
ปลาคือไข่ดีเลยไข่หลายเลย
วันนี้เจ้ากินข้าวบ่ปานุ่ง กินไปละ แต่ไม่ไม่อีเก้มา อืม อ่า ไปของว่าถึงแล้ว พอไปกินก็แบบ ข้าวหอมเนื้อเดียวพอก็กับน้ำมากกว่ากันแล้วค่ะ อืมแล้วกินแล้วเจ๊ อืม
เอ้า
รู้ว่า ถ้าไปตีผู้สาวได้หาแบบ
บ่เลย
มาตี บ่ให้ตีผู้สาวกินก่อนก็บอก ของหาไม่แช่มันจะไปตีผู้สาวเลย
เอ้า
อุ่นท้องแซ่บ
โน่น
มันมา
เอ้า ตกถึงแม่งหลาย